สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ เป็นวันที่คนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาค่ะ สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ หรือยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ โดยการเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันค่ะ หลังจากที่เข้ามาในเว็บเราไม่ทิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ หลังจากที่คลิกปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์เนี้ยค่ะ ให้ใช้เลขโทรศัพท์เดิมที่เคยลงทะเบียนเมื่อครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ให้ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ หลังจากที่ใส่หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยค่ะ พอคลิกปุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับความยินยอมในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้าพเจ้ารับทราบว่าข้อมูล เอกสาร และหลักฐานที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ต่อไปนี้ กระทรวงการคลังจะนำไปใช้ประกอบการพิจารณาทบทวนสิทธิของข้าพเจ้า ในการได้รับเงินชดเชยสำหรับมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ได้รับผลกระทบอื่นๆ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ข้อที่สอง ในกรณีที่ข้าพเจ้าได้รับแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิตามมาตรการ เนื่องจากประกอบอาชีพเกษตรกร ข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมว่า หลังจากกระบวนการพิจารณาทบทวนสิทธิเสร็จสิ้นแล้ว และข้าพเจ้าได้รับสิทธิตามมาตรการ ข้าพเจ้าจะไม่ขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการใดๆจากรัฐ ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า อีกต่อไป ข้อที่สาม ข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมว่าในกระบวนการการพิจารณาทบทวนสิทธิของกระทรวงการคลัง ข้าพเจ้าจะต้องให้ความร่วมมือแก่เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หรือบุคคลที่กระทรวงการคลังมอบหมาย ในการให้เข้าพบ หรือให้เข้าไปยังสถานที่เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบข้อมูล เอกสาร และหลักฐาน เพื่อประกอบการพิจารณาทบทวนสิทธิ หากข้าพเจ้าไม่ยินยอม ไม่ให้ความร่วมมือ หรือขัดขวางการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หรือบุคคลที่กระทรวงการคลังมอบหมาย ให้ถือว่าข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะได้รับสิทธิตามมาตรการอีกต่อไป และไม่สามารถขอให้กระทรวงการคลังทบทวนสิทธิได้อีก ข้อที่ สี่ ความยินยอมที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ขณะลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ ให้ความหมายรวมถึงข้อมูล เอกสารและหลักฐานที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้ในขั้นตอนการทบทวนสิทธินี้ และข้อมูลเอกสารและหลักฐาน ที่เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หรือบุคคลที่กระทรวงการคลังมอบหมายได้จัดเก็บ และประมวลผลเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาทบทวนสิทธินี้ด้วย ข้อ ห้า ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลเอกสารและหลักฐานที่ได้ให้ในขั้นตอนการทบทวนสิทธิถูกต้องตรงตามความเป็นจริง โดยไม่ได้เกิดจากการปลอมหรือแปลง ไม่ว่าจะโดยวิธีการใด หากข้าพเจ้ามีเจตนาให้ข้อมูลเท็จ ข้าพเจ้ารับทราบว่าอาจมีการดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ว่าจะทางแพ่งหรืออาญา ข้อ หก ข้าพเจ้าขอมอบหมายให้กระทรวงการคลัง หรือผู้จัดทำระบบในกระทรวงการคลัง เป็นผู้รับมอบอำนาจดำเนินการยื่นคำขอตรวจสอบข้อมูลเครดิตของข้าพเจ้าที่มีต่อสถาบันการเงินใดๆต่อบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดแทนข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาทบทวนสิทธิในการนี้ ให้กระบวนการคลัง หรือผู้จัดทำระบบในกระทรวงการคลัง มีอำนาจรับมอบข้อมูลเครดิตของข้าพเจ้า และให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบข้อมูลเครดิตแก่บริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หลังจากที่อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับความยินยอมในการยื่นทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเรายินยอม ให้ติ๊กที่ข้าพเจ้าอนุญาตให้กระทรวงการคลัง เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐ หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลัง เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาทบทวนสิทธิ์ค่ะ และหลังจากนั้นก็ให้คลิกยืนยันและดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ติ๊กตรงที่ข้าพเจ้ารับทราบและยินยอมว่าหลังจากกระบวนการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เสร็จสิ้นแล้ว และข้าพเจ้าได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ข้าพเจ้าจะไม่ขอรับความช่วยเหลือจากมาตรการใดๆของรัฐ ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า อีกต่อไป หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้ระบุอาชีพค่ะ ว่าเราประกอบอาชีพอะไรนะคะ โดยการคลิกเลือกค่ะ ที่ปุ่มด้านขวามือนะคะ เขาก็จะมีอาชีพมาให้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น วินมอเตอร์ไซค์ รับจ้างทั่วไปทำความสะอาดบ้าน ค้าขายอาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้อะค่ะ หรือถ้าไม่มีในส่วนของตรงนี้ให้เราคลิกที่อื่นๆนะคะ หลังจากที่เราระบุอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ชื่อสถานประกอบการของเราได้เลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ใส่สถานที่ที่เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อได้นะคะ หรือที่อยู่สถานประกอบการค่ะ ให้ใส่ตำบล จังหวัดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เพื่อรับ โอ ที พี ค่ะ หมายเลข โอ ที พี อะค่ะ จะแจ้งไปใน เอส เอ็ม เอส ของทุกท่านนะคะ ก็ให้ใส่หมายเลข โอ ที พี ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้คลิกตกลงนะคะ แค่นี้ก็จะได้ เอ่อ ยื่นทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็ให้เราเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพของเราให้พร้อมนะคะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบอะค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ